กริด บี แอล เหมือนเดิม หรือว่า BUILDSTRIKE B L กับเกม Tokyo Seven Sisters นั่นเอง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
お疲れ様です、支配人さん。
โอ้โห เสียงดัง เสียงดังเสียงดัง
事務所のお掃除
เสียงดัง
完璧です。
อือหือ ครับครับครับ โอเค ก็ part แรกเนาะ เออ ยังเดี๋ยวผมทำการเล่นดูก่อน แนะนำเล่นการเล่นเป็นไง เพลงกูติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
今日のお昼は焼きそばパン。
เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะฮะ ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์เมื่อไหร่กูโดนแน่ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไป live stage กันเลยดีกว่า ส่วนเรื่อง scout หรือว่า scout เนี่ย เป็นการเข้าสู่เนื้อเรื่อง เคลียร์เนื้อเรื่องแบบต่างๆ เออ เอาไอ้พวกไอดอล เออ อะไรเป็นอย่างนี้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สัญญาณ ตอนนี้สัญญาณเน็ตอ่อนมาก กรุณารอสักครู่ โอเค อืม อ่ะ เอ่อ ต้องเบาเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อย เบาอีก เบาอีก เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นระดับ easy เนี่ย เล่นง่ายนะ แต่พอระดับนี้เท่านั้นแหละ จะอ้วกแตกทันทีนะฮะ เมื่อเจอระดับนี้เข้าไป และระดับนี้นี่ก็มันเร็วโคตรเลย ซึ่งผมจะเล่นระดับ easy ก่อนกับเพลงแรกนะฮะ อืม โอ้โห เวลสี่สิบ โอ้โห จี สอง ไม่เอา ไม่เอา เวล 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 เวลสิบสามดีกว่า สู้เวลสิบสาม เอ๊ะ สิบหกเลย เออ การ์ด G G สองใบเลยเหรอ โห จริงๆนะฮะ การ์ด G สองใบ เรา เรามีใบนี้ เออ ใบนี้ผมมีอยู่แล้ว ส่วนใบนี้ผมยัง ใบนี้ผมมีอยู่ แต่ผมไม่ใช้ไง การ์ด G ผมเอาแบบตามในเรื่องก็คือเอาแบบตัว ตัวเด่นๆ ตัวหลักๆ เออ เอามาใส่ เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ อืม อืม ชื่อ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  เอ่อ รอสักครู่นะครับ อืม ตอนนี้สัญญาณเน็ตอ่อนมาก หรือมันเน็ตอะไร เน็ต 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 เน็ตบ้านผมมันก็กากด้วย ประมาณนั้น เฮ้ย โอ้โห แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนี้ ช่างเถอะ เออ ใช่ นี่มันก็เกมจากมือถือนะ จาก Play Store อ่า อันนี้ดูดิอันแรกผม นี่ที่ผมใช้นี้ โอเค อืม ไม่ผมเพิ่มเสียงให้ เราจะเล่นกันแบบไม่พูดนะ เพราะว่าการพูดไปมันจะการเป็นการเสียสมาธิเนาะเราต้องเล่นแบบ ลื่นๆนี่ เปิดเสียงเปิดเสียงมา เฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อย
私の思い、
นอ
みんなに届け。私の思い、みんなに届け。
ทึบ
チャンスは逃がさないよ。
เฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหบางด้วย
歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。
โอเค อืม ปิดแล้วปิดแล้ว อ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะทิ้งลิงก์โหลดอ่า
こんぐらいでビビんなよ。
Tokyo Seven Sisters ชื่อเกมนะฮะ โหลดได้จาก Play Store เดี๋ยวลิงก์อ่ะทิ้งไว้ให้ ไม่ต้องห่วง
チャンスかも。それ、いくよ。私の思い、みんなに届け。
โอเคโอ้โหเกือบระดับ S อะไรนี่เผลอๆเพิ่งทำเพิ่งทำได้ครั้งแรกอะไรเนี่ย S ไหมได้ A
お疲れ様でした。
ว้า
頑張りました。
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง อือหือ ได้ตังค์เยอะเลยกูโอ้โหโทษทีหยาบนะหยาบหยาบหยาบไปหน่อยโทษโทษ อืมวิธีเล่นก็คร่าวๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาไปดู unique
お疲れ様です、支配人さん。
เอ่อนี่นี่นี่
支配人さん、
unique unique เออนี่ unique
ネクタイが曲がってますよ。
เอ่อ นี่ unit ที่ผมมี ไอดอล ไอดอล เนี่ยตัวเนี้ยผมต้องใส่ไป แต่มันพื้นที่ไม่พอเนี่ย ต้อง ต้องไปอัพมาเพิ่ม เพิ่มอีกเท่าไหร่ เอ่อ อีก สองนะฮะ อืม อันนี้ก็ระดับ S จริงๆมันใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ต้องเป็นระดับหก ได้หกว่า เอ้ย ไม่ได้ ห้าเหรอ เออ ห้าได้ หกก็ได้ อืม ถ้าหกก็จะได้เป๊ะเลย แต่ว่า เจ็ดนี่เกินแล้ว เกินแล้ว นี่ระดับสิบสองฮะ เป็นการ์ด G โอเค ใช่ใช่
支配人さん。
โอเค แล้วก็ไปเดี๋ยวเราจะไปดูการรวมร่างกันฮะ นี่ โดยการเอาการ์ด อ่า เวและไม่มีตัวรวมร่าง โถ เดี๋ยวไป
お疲れ様です、支配人さん。
สุ่มคาชาปองก่อนโอเค นี่กาชาปอง
事務所のお掃除。
สุ่มฟรี กาชาปองฟรี ใช้เลย ผมเล่นไม่เติมนะ อืม น่ารักเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เออ ใช้บัตร ใช้บัตร ฟ้าผ่าน ลุ้น การ์ด P G ก็ได้ G ก็ได้ G ก็ได้ เฮ้ย ได้มาแล้วฮะ การ์ด G ใบที่สอง โอ้โห อื้อหือ น้ำตาแทบไหล โอ้โห อีกใบหนึ่งไหม อีกใบหนึ่ง เออ อีกใบหนึ่ง ใบหนึ่ง อีกใบ การ์ด P การ์ด P G ก็ได้ P ก็ได้ G ก็ได้ อ่ะ เออ S ก็ยังดี S ก็ยังดีอ่ะ โอเค
支配人さん、
ไปที่จัดยูนิคดีกว่า
ネクタイが曲がってますよ。
เดี๋ยวผมต้อง อืม ดูนี้ดีกว่า เออ นี้ ใส่การ์ด G ไปเลย นี่ โอ้โห เฟี้ยวง้อ การ์ด S Triple S นี่ ใส่ไป นี่ S X ไอ้นี่ นี่ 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 ใบนี้ นี่ โอ้โห อ้าว เกินแล้วเหรอ เกินแล้วเหรอ เกินแล้ว อะไรอ่ะ เอาออกก็ได้วะ ใส่ได้อีกแค่สี่ ไม่มีฮะ สี่ โอเค โอเค แค่นี้ก็ <laughs> เอาออกทั้งหมดดีกว่าฮะ ไอ้จัด จัดอยู่ในแบบอัตโนมัติเลย เราเน้นอะไรดี นี่กว่าไหม เออ ได้ให้เหรอ สมดุล เออ เน้น Attack โจมตี โจมตีโหดขึ้น อ่า ดูก่อนดูค่า ค่า Attack โหดมาก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ แปดสามสามหนึ่ง กับ แปดสามศูนย์สอง เอ้ย อันนี้โหดกว่าว่ะ เออ ผมว่าอันนี้โหดกว่า จัดจัดเป็นนี้แทน อืม ยายายา รอก่อน รอก่อนฮะ อืม เดี๋ยวจัดอีกสักเพลงหนึ่งก่อนไป ก่อนจะจบคลิปนะ เดี๋ยวจัดอีกสักเพลงหนึ่ง คลิปนี้นี่มาสั้นๆ มารีวิวกันเฉยๆ โอเค ก็เดี๋ยวอาจจะมี part หน้าต่อแล้วฮะ อาจจะมีนะ มาสุ่มกาชาปอง เออ มาลุ้น มาลุ้นด้วยกันนะ อืม รอสักครู่นะฮะ อืม อะไรวะ ออกสิ ออกสิ
お疲れ様。
โอเค โอเค
タナスタはいつでも賑やかで楽しいですね。支配
ไปดูกล่องก่อน อืม โอ้โห ตังเพียบ ตังเพียบ ปับ โอเค มันมีการต่อสู้ เออนี่ไง
支配人が
เริ่มแล้ว Battle เวทกันมา
猫。
เรามาสู้กันด้วย Easy นี่แหละ เลือกเพลงมาเลยเพลงไหนก็ได้ ไม่เคยเล่นแบบเพลงนี้ เลือกใช้ยูนิตนี้นี่แหละ อืม รอเสียงก่อนนะ เผื่อเพลงมีลิขสิทธิ์นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีไหม ถ้ามีก็ซวย ในระดับนี้เลย ดูสองดาว โถ ดาวเดียวพอแล้ว อะไร สองดาวเนี่ย เออ เรา เรามันโหด เฮ้ย สิบเก้าด้วยกัน อยากรู้ใครชนะ มาเหอะ โอ้โถ ผมนี่เก่งขั้นเทพอะ ผมขั้นเทพ มา มา มาเหอะ มาเหอะ ตีให้ร่วง เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
最高のライブを
ทำไมรู้สึกเหมือนเราดูอ่อนๆไงไม่รู้เว้ย มาเหอะ อ่อนๆล่ะ มา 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 เดี๋ยวแบบ finish it ให้ดู ดู เดี๋ยวผ่านฉลุยเลย มา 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 จึ๊บ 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 ฮึด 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 จู้ จู้ วู้ วู้ วู้
私の思いみんなに届け。
โอ้โห เผลอว่าวไปเมื่อกี้นะฮะ
チャンスは逃さないよ。
วืบ วืบวืบ วืบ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 เมื่อกี้วืบวืบ โอเคได้แล้ว จับจังหวะได้นะ แหลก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  โอ้โหแหลกแหลกมากฮะ อ๋อยังไม่จบเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเหรอ จบยัง จบยัง จบใช่ไหมโอเค โอเคโอเคดูที่ใครชนะนะฮะผมเมื่อกี้ผมวืดไปหลายทีมากอะ มาดูผลกัน ผมแพ้แน่เลย ว่าแล้ว มาโชว์แพ้มาโชว์กากเฉยเลยเรา แพ้แพ้นะฮะเสียใจเสียใจจุง
お疲れ様でした。
โอเค
頑張りました。
อืมได้สี่สินะโอเคก็ขอจบการ รีวิวเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวมาต่อ part หน้าแล้วก็ อย่าลืม ไป โหลดด้วยนะเกม Seven Sisters เออใช่ใช่ Tokyo Seven Sisters เกือบลืมชื่อแล้วโอเคแบตตอนนี้ผมก็จะหมดแล้วนะก็
支配人さん、
อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมและกดไลค์ด้วยนะฮะ
ネクタイが曲がってますよ。
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เย้